คุณธรรมความดีไม่ได้อยู่ที่ลิ้น หากเก็บไว้ในใจต่างหาก ฝันเห็นพานบายศรี ทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันเห็นพานบายศรี ทำนายฝันได้ว่า ในส่วนทางด้านการงานนั้น อาจจะมีติดขัด อยู่ในช่วงสองสามวันนี้ โดยเฉพาะกับพนักงานที่เป็นเครือญาติกัน ซึ่งอาจจะเกิดจากความเกรงใจ จนทำให้การงานติดขัด ในส่วนของทางด้านการเงิน จะมีรายรับมาจากส่วนแบ่งที่เพิ่งเริ่มธุรกิจลงทุนอย่างน่าพอใจ หากผู้ใดฝันว่าได้ทำบายศรี ทำนายฝันได้ว่า คนโบราณเชื่อว่าจะหมดเคราะห์กรรมที่กำลังเผชิญอยู่ในเร็ววันนี้ และหากผู้ฝันมีคดีความ จะได้เป็นผู้ชนะในคดีนั้น ในส่วนของการเดินทาง การเดินทางไกลจะนำโชคลาภก้อนโตมาสู่ผู้ฝัน ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นบายศรี ตัวเลขที่ได้คือ เก้า แปด สาม หรือ ห้า อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ หากฝันลักษณะนี้ เลขในกลุ่มนี้จะต้องมีมาอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ